เอาละสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่ผมกูได้ทำไมนะฮะก็นี้อยู่กับ Legacy sea นะครับก็เกมนะครับได้ทำการอัปเดตนะฮะอัปเดตหนึ่งนะครับนะจะมีในเรื่องส่วนของเลเวลนะครับก็เวลจะปรับเป็นหนึ่งตันที่ หนึ่งพัน นะฮะ stat ตันอยู่ที่หกร้อยนะสามารถอัพ max สูงสุดคือหกร้อยนะครับนะมีของใหม่นะครับจะเป็นเอ่อเกาะใหม่นะเป็นเกาะของเอ่อเกาะรอนะครับนะเกาะอะไรอะเกาะรอแล้วกันเออนั่นแหละนะครับนะก็จะมีการเสกบอสรอได้ซึ่งบอสรอยังไม่ drop อะไรนะครับนะตอนนี้นะเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นดาบใหม่นะครับเป็นอาวุธใหม่นะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับนะของ drop อีกอันหนึ่งจะเป็นเจ้าไอ้นี่หมวกรอนะครับเอาไว้อัญเชิญรอนะซึ่งผมยังไม่มีนะฮะเนื่องจากว่าโอกาส drop หมวกรอมาหนึ่งในห้าสิบแล้วก็แบบก็ก็รู้นะฮะว่าขี้เกียจนะฮะเนื่องจากว่าไม่มีคอมนะถ้ามีคอมอะมันน่าจะแบบเปิด เอ พี ได้ไงอันนี้โทรศัพท์นะครับมันร้อนเร็วนะฮะมาดูดีกว่าว่าทางเกาะมีอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวเรารีวิวดาบก่อนดีกว่านี่เป็นดาบใหม่นะคือดาบรอนะคิโคคุนะฮะคมมาสลับปะวะเออถูกกันละนะฮะทำไมดาบมันสั้นนะดาบยาวกว่านี้นะเนี่ยอะไรรีวิวดีกว่านะครับนะอันนี้เอ่อค่าดาบผมขออัพเป็นเอ่อห้าร้อยเลยกันนะได้ดู damage ง่ายๆนะฮะว่า damage ดาบเท่าไหร่นะห้าร้อยอ่ะมาดูดีกว่าคิโคคุจะแรงกว่าโยรุหรือไม่มาตีธรรมดานะครับพันเก้าสองพันโอเคไอ้นี่แรงกว่าไม่ต้องสงสัยแล้วตีธรรมดาพันเก้านะสำหรับ damage คิโคคุนะ skill Z damage พันเก้าฮะสิบห้าเยอะขึ้นมาสิบห้าอ่ะไม่ค่อยอะไรมาก X เป็นวงนะฮะเป็นวงเนี่ยเนี่ยเป็นวงแบบเขาเรียกไงวงตัดผาทำไม่ได้อะแค่นี้เหรอหรืออะไรวะ stun เหรอไม่ตันนี่ไม่ตันนะไม่ตันนะฮะก็เหมือนจะเป็นวง skill เฉยๆนะ damage ไม่แรงอ่ะค่อนข้างจะเบาไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นนี้ดีกว่านะฮะมาเดี๋ยวมาที่ตรงส่วนของการเสกกันดีกว่านะว่าบอสรอเสกอยู่ไหนนะบอสรอเหมือนจะเสกแถวๆนี้แหละนะครับแถวไหนวะตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ่าการเสกบอสรออยู่แถวๆโขดหินนะฮะจำได้ตรงไหนวะเห็นรูปที่แอดเขาส่งมาอยู่อะแป๊บนะไหนวะไม่อยู่แถวโขดหินนะก็ให้เอาถือหมวกรอไปค้ำๆเอาแล้วกัน ก็เปิดแสงเยอะอยู่นะ เออ ไม่มีอ่ะ ก็ดูกันนะว่าเสกตรงไหนเสกแถวๆนี้แหละฮะ เห็นที่เขาส่งรูปมา อย่างนี้ต้องเปิดโพย ขออนุญาตเปิดโพยแป๊บ อืมกูเปิดโพยเลย อืม เปิดโพยแป๊บ เอาล่ะ เปิดโพย เอ่อ ต้องดูก่อนว่า ตรงนี้เหรอ อ่า เหมือนอยู่แถวหมู่บ้าน เท่าที่เห็นหมู่บ้านจะอยู่แถวนู้น ใช่ ขออนุญาตเปิดโพยแป๊บ นะฮะ น่าจะตรงนู้นมั้ง ดูจากมุมองศาแล้ว เอ่อ ตรงนู้น ตรงนี้ อ่า นี่ไง นี่ฮะ อยู่นี่เลยนะครับ ที่เศษนะ นี่เห็นไหม เห็นไหม มันลงมา นะฮะ อ่ะ เปิดโพยเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะ เนี่ย มีแสงไม่เห็นเลย นะ ก็ให้เราหมวกรอมาใส่ครับ โดยการตีหมวก ตีหาหมวกรออ่ะ ต้องตีจาก เอ่อ ไอ้บอสตรงนู้น นะฮะ ก็คือเนี่ย เขาเรียกว่านะ โดฟามิงโก้ นะฮะ โดฟามิงโก้ นะฮะ ก็ปล่อย skill ตูม หาย ไม่ drop ไม่ drop อ่ะ เออ ช่างมัน ไม่ drop ช่างมันนะ ไปมัน ไป เอาล่ะ เหมือนลืมมีอะไรบางอย่างวะ อ๋อ ลืมจุดซื้อดาบ ไอ้ ไอ้กิโอ ซื้อดาบ วิธีซื้อจุดซื้อดาบนะจะอยู่นี่เลย นี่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  ตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้เลย มันจะนั่งขายดาบอย่างเงี้ย โง่เลย นะฮะ นี่เลยฮะ ตรงนี้เลย นะครับ ก็เป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะ ราคาไม่แพงมาก แสนห้านะฮะ แต่แรกกับเงาหนูขาวหายไปซะแล้ว นะฮะ มา อ๋อ และอย่างนะ เอ่อ ถ้าเสกบอส เอ่อ รอนะครับ บอสรอจะเกิดในนี้ นี่ ในเนี้ย เขาเรียกอะไร โรงงานปะ นะฮะ เหมือนจะเกิดในโรงงานนะ ชั้นสองมีอะไรวะ ไม่มีอะไร นะฮะ ก็อัปเดตนี้มีประมาณนี้นะฮะ นะ ก็ยังไม่มีผลปีศาจใหม่นะ เท่าที่เขาเขียนอัปเดตมานะฮะ มา ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันทุกคน เจอคลิปหน้าครับ เจอกัน บ๊ายบาย